รวม สี่ ตัวช่วยสอบติดมหาวิทยาลัยมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แคทจาก TCASter นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่แคทจะมาเล่าให้ฟังว่า สี่ ตัวช่วยที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยสอบติดมหาวิทยาลัยมีอะไรบ้างเนาะ โอเค เริ่มแรกเลยคือแอปทุกคนจริงๆแอปพลิเคชัน เชื่อว่าน้องๆเนี่ยมีโทรศัพท์ติดไม้ติดมือหรือ iPad อย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพวกนี้นะคะ มาติดเครื่องไว้ได้เลยเนาะ อย่างแอปต่างๆที่พี่แคทยกมาอย่างเช่น Post-it Canva หรือบางแอปที่แบบคำนวณสูตรคณิตศาสตร์ต่างๆ ให้เราได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่พี่แคทยกมานะคะ เป็นแอปเหล่านี้เนาะ น้องๆก็สามารถดูชื่อแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ อีกแอปหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ TCASter App นั่นเองก็ขอขายของไปเลยนะคะ คือแอปนี้ที่เราอยากแนะนำเพราะว่า หนึ่ง มันฟรีเนาะ น้องๆก็สามารถใช้ได้ทุกคนเลยทั้ง iOS และ Android นะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะน้องๆที่เตรียมตัวสอบเนาะ จริงๆเรามีหลายฟีเจอร์มาก ทั้งค้นหาตัวตน การดูดวงหรือฝึกทำข้อสอบนะคะ น้องๆก็สามารถเข้ามาลองเล่นได้เนาะ และที่สำคัญน้องๆคนไหนที่แบบอยากเช็คว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสสอบติดมากน้อยแค่ไหนก็สามารถมาลองใช้ฟีเจอร์ คำนวณโอกาสสอบติดในแอป TCASter ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือคือของแอปนะคะ ที่เราเตรียมมาให้น้องๆได้ดูกันเนาะ อย่างที่สองนั่นก็คืออาหารนั่นเองค่ะทุกคน อาหารเนี้ยเราอาจจะมาในส่วนของอาหารเสริม หรือสารอาหารบางอย่างที่อาจจะช่วยในเรื่องของความจำเราได้เนาะ เช่น Fish Oil กิงโก วิตามิน บี หรือกาบาต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คืออาหารเสริมที่น้องๆเนี่ยสามารถกินได้เรื่อยๆ ก็จะช่วยในเรื่องของความจำของน้องๆนั่นเองค่ะ อีก part หนึ่งนะคะ นอกจากอาหารแล้วมันยังมีเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับต่างๆนะคะ ก็จะช่วยให้น้องๆเนี่ย fresh มากขึ้น สดใส สามารถจำข้อมูลต่างๆ หลังจากที่เราอ่านหนังสือมันก็จะได้ไม่อ่อนเพลียด้วยเนาะ ดังนั้นพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ อันนี้คือสำคัญต่อร่างกายแล้วก็สมองเราจริงๆค่ะ แต่สำหรับน้องๆคนไหนที่บอกว่าพี่ทุกวันนี้หนูแทบนอนไม่หลับอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าพอหลับตาปุ๊บก็คิดเรื่องเรียนเรื่องสอบและมีอาหารต่างๆนะคะ ที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยหลับสนิทมากยิ่งขึ้น เช่นนม น้ำผึ้ง อัลมอนด์ต่างๆเนาะ น้องๆก็สามารถลองไปดูได้นะคะว่าอาหารไหนหรือวิธีการไหนที่จะทำให้น้องๆเนี่ยนอนหลับสนิทพักผ่อนให้เพียงพอได้นะคะ ก็ลองไปเช็คกันได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวช่วยที่สาม คือนอกจากน้องๆอ่านหนังสือแล้ว นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้ว กินอาหารแล้ว มีแอปพลิเคชันช่วยแล้วเนี่ย อย่าลืมฝึกทำโจทย์ทุกคน การฝึกทำโจทย์นะคะ ทำให้น้องๆเนี่ยได้เจอรูปแบบการคิดที่หลากหลาย โจทย์ที่หลากหลายนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น โดยทาง TCASter นะคะ มีคลังข้อสอบค่ะ นั่นก็คือ Exam Hub นั่นเอง ตัว Exam Hub นะคะ มีครบทุกวิชาเลย ทั้ง ที แก ที แพท และ A-Level นะคะ จุดเด่นของ Exam Hub เลยก็คือน้องๆเนี่ยสามารถอ่านโจทย์ในหนังสือได้และทำคำตอบในระบบผ่านโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตได้ค่ะ โดยการส่งคำตอบนะคะ ง่ายมากเพียงแค่น้องเลือกคำตอบปุ๊บ กดส่ง ระบบเนี่ยก็จะคำนวณคะแนนให้ทั้งหมดเลย วิเคราะห์ให้ด้วยว่าเราพลาดบทไหนจุดแข็งเราคือบทไหนนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยน้องๆก็จะได้เอาไปปรับแผนอ่านหนังสือหรือว่ามาฝึกทำโจทย์ได้แบบไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะทุกคน และที่สำคัญนะคะพอส่งคำตอบวิเคราะห์คะแนนพวกนี้น้องๆก็ไม่ต้องเสียเวลาในการที่เราจะนั่งเฉลยเองเนาะเพราะไม่งั้นอ่ะบางคนก็จะต้องแบบเสียเวลาในการตรวจคำตอบนานมากนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถเอาเวลาพวกนี้ไปฝึกทำโจทย์ได้อีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำค่ะ และสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราอ่านหนังสือฝึกทำโจทย์อะไรเรียบร้อยแล้ว ใครที่รู้สึกว่าพี่จุดอ่อนของผมคือการตื่นสนามสอบ รู้สึกว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่อยู่ในสถานการณ์การสอบ พอเราซ้อมอ่ะมันได้คะแนนดี แต่พอมาอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีความกดดันทุกคนสอบเหมือนกัน เรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันตื่นเต้นทุกครั้งทำไม่ทัน มาลองนี่ค่ะ คือสนามสอบจำลอง TCASter Mock Exam นั่นเองค่ะทุกคน โดยสนามสอบจำลองครั้งนี้นะคะ น้องๆเนี่ยสามารถทดลองสอบเสมือนจริงได้ค่ะ มีครบทุกวิชาเลยทั้ง ที แก ที แพท A-Level เนาะ และรูปแบบการสอบนะคะ เราอิงตามระบบสอบจริงเลย นั่นก็คือรูปแบบคอมพิวเตอร์และรูปแบบกระดาษนั่นเองค่ะ พอน้องๆเนี่ยได้ลองมา test แบบมาทดลองซ้อมสอบกับสนามสอบจำลอง TCASter แล้วเนี่ยหลังสอบเสร็จนะคะ น้องๆก็จะได้ข้อสอบกลับบ้าน และที่สำคัญก็จะได้ใบวิเคราะห์ผลรายบุคคลด้วย ตัวใบนี้เนี่ยก็จะเป็นกราฟเลยเนาะบอกว่าเราอยู่สัดส่วนไหนของผู้เข้าสอบทั้งหมดนะคะ และที่สำคัญมีวิเคราะห์คะแนนรายบทด้วย บอกว่าเราอ่อนบทไหนเราแข็งบทไหนสิ่งเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้คือน้องๆสามารถเอาคะแนนเหล่านี้มาปรับแผนอ่านหนังสือได้เนาะว่าเราควรเก็บบทไหนเพิ่ม หรือบทไหนที่เราแม่นแล้วควรจะขยับไปบทอื่นไหมอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถเอาตรงเนี้ยมาปรับแผนอ่านหนังสือได้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลังจากเราเตรียมร่างกายพร้อมแล้วเตรียมตัวพร้อมแล้วอะไรอย่างนี้ก็อย่าลืมเตรียมใจนะทุกคนในการไปสอบจริงนะคะ เพราะว่าโอกาสสอบนะคะ น้องๆก็อาจจะมีแค่ครั้งหรือสองครั้งเนาะก็ขึ้นอยู่กับตัวเองเลยนะคะ ดังนั้นการเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมก่อนไปสอบจริงเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากซ้อมสอบก่อนสอบจริงเนี่ยก็มาเจอกันที่สนามสอบจำลอง TCASter Mock Exam ค่ะอ่ะเป็นไงบ้างหลังจากได้ฟังเหล่าตัวช่วยต่างๆที่พี่ๆ TCASter ได้เตรียมมานะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือตัวช่วยที่จะทำให้น้องสอบติดมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ ใครมีตัวช่วยดีๆ หรือมีทริคเทคนิคแนะนำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างเนาะก็จะเป็นการแชร์เพื่อนๆ รวมถึงแชร์พี่ๆด้วยนะคะ หรือใครมีคำถามต่างๆ อยากให้พี่ๆช่วยตอบคำถามนี้หน่อยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ เดี๋ยวมีพี่ๆคอยตอบคอยแนะนำน้องๆแน่นอนเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากได้คอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมติดตามที่ TCASter ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย